อ้าวทำอะไรกินคะ
ข้าวครับ ผัดลูกต่อครับ
ผักลูกต่อ
ครับผม
นี่เหรอเขาเรียกลูกต่อ
ครับครับครับ
สุกยัง
สุกแล้วครับ
โอ้สุกแล้วสุกแล้ว
เอาจานมาเลยเอาจานมาแล้วครับ นี่แหละพ่อครัวหัวป่าครับ
มีแก้วอยู่นะแก้วในตู้
เอามาให้ข้าวเหนียวร้อนๆสัก
กล่องสีเขียวๆตรง โอ้ย แม่นจ้านั่นล่ะจ้า
นี่ว่าสีเขียว
<laughs> สีเขียว เออ
นะกล่องสีเขียวนะครับ
โอ้ยขอโทษขอโทษจำผิด
มาดูกล่องสีเขียวนะมาดูพี่น้องสีเขียว แต่บ้านอื่นเขาคงจะเรียกสีชมพู
<laughs> โอ้ได้เวลาทานข้าวแล้วครับนี่ข้าวร้อนๆครับ ไปส่งข้าวไป เอาข้าวไปส่งเขาขี้เตอะ สำเนียงขับร้อง อ้าวเอาชิมดูซิอร่อยไหม
มาทานข้าวด้วยกันครับ